เอาละกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวันนี้ Nioh episode ที่ 17 นะครับเรื่องราวกำลังเข้มข้นฮะปีศาจร่างยักษ์ตัวสีแดงได้ปรากฏตัวขึ้นครับแล้วก็เทนไคนะครับมาบอกว่ากาชาโดคุโระก็คือโยไคที่เกิดจากความเกลียดชังของทหารนับไม่ถ้วนที่ซึ่งตอนนี้มันขึ้นกับเวลาแล้วว่าปีศาจตนนี้จะกลืนกินโลกใบนี้ไปเมื่อไหร่ท่านอันจินท่านจะต้องทำลายมันก่อนที่มนุษยชาติจะถูกล้างเผ่าพันธุ์ฉันและท่านฮันโซก็จะช่วยอย่างเต็มความสามารถ เอาละครับมาดูกันเลยครับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะยิ่งใหญ่ epic ขนาดไหนนะฮะ โอเคแล้วก็มีข้อความขึ้นมานะครับบอกว่าช่วงเวลาที่ปีศาจลงมายังเซกิกาฮาระได้มาถึงแล้วด้วยอาณาเขตโยไคพื้นพิภพจะถูกรบกวนและด้วยเหตุนี้ชั่วโมงนี้โยไคจึงเสมือนได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระอย่างเต็มที่ โอ้โหงานเข้านะครับแบบนี้
これより先は闇の戦い。
การต่อสู้กับความมืดรอเราอยู่เบื้องหน้า
半蔵、
ฮันโซ
天海殿、
อาจารย์เทนไค
頼まれてくれよ。
ท่านจะช่วยฉันในศึกครั้งนี้ได้ไหม ครับนายท่าน เอาเลยครับเริ่มต้นกันที่เดิมนะครับช่วงเวลาเดิม ที่เราคุ้นเคยครับมา ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศรอบๆตอนนี้นะครับเป็นสีแดงฉานคุณผู้ชมครับ แล้วก็โยไคได้ออกมาให้พรึบนะฮะ เบื้องหน้าของเรานะเป็นกองศพทหารจำนวนมากนะครับ ก่อนอื่นผมต้อง จัดการไอ้นี่ก่อนไม่โดนว่ะโอเคเรียบร้อยก็ไปกันต่อนะครับ ด้านนี้ตันแล้วก็อ้าวนั่นไงเทนไคครับ
万人殿、
เขาบอกว่าท่านอันจินโล่งอกที่ท่านไม่เป็นอะไร
無事で何より。ムクロの巨人
พลังของปีศาจตนนั้นได้ดึงดูดอาราธมะมากมายมายังที่นี่
共に現れし草噛む力で一帯は新玉に偏っておりまする。これをお持ちくださいませ。
แล้วก็เอาลารับสิ่งนี้ไป จะเป็น item เป็น key item นะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันครับว่าใช้ยังไงเนาะ โอ้โหดูครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่ามืดมนเลยทีเดียวแล้วก็เรามาเจอกันอีกรอบนะครับ ก็เมื่อกี้ผมตายไปนะครับสู้กับหมอนี่เองนะฮะ เป็นอัศวินที่ได้ตายไปแล้วก็ถูกปลุกมาด้วยพลังของความมืดนะฮะพลังของโยไคนั่นเอง เอาเว้ย ฟันโคตรแรงแล้วก็มัน คือมันไม่แบบ โอเคตอนนี้ผมได้ว่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้คือฟันแล้วมันไม่แบบ มันไม่ขยับอ่ะคือมันเหมือนกับว่าสามารถฟันสวนผมได้ตลอดเลย โดนจนได้ โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถอยก่อนครับ นี่นะเอ้าหลบได้อีกไอ้นี่ รอบนี้มึงต้องโอ้โหชนะจนได้ครับคุณผู้ชม ตรงนี้มีไอเทมด้วยนะ ไม่มีข้อความอะไรบอกเราเลยครับ ผมก็ไปกันต่อครับโอ้โหผมเห็นแล้วด้านบนจัดการไอ้นี่ก่อน ยืนซ่าอยู่เลยนี่ เรียบร้อยแล้วก็เราก็เดินหน้าไปอย่างสะดวกสบายใจนะ นั่นไงขึ้นมาอีกแล้ว คือฉากนี้ไม่มีตัวเล่นดนตรีนะครับมันมาเองด้วยพลังของปีศาจตัวใหญ่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็พี่คนนี้ดาบคู่ฮะไม่แน่ใจว่าจะยากเหมือนตัวก่อนหน้านี้หรือเปล่า ผมเจิมไปก่อนครับเจิมไปก่อนแต่ตอนนี้แม่งมา2ตัวคุณผู้ชม เอาเว้ย นี่นะ จัดการไอ้นั่นก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวนะเข้าไปก่อนโอ๊ยโอ้โหโอ้โหโดนจนได้ เอาเว้ย อีกทีเดียวนี่เอาเลยครับ1-1 1-1ไม่กลัวเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหแล้วกูกลิ้งเข้าไปให้มันฟันทำไมวะเนี่ย โอ้ยงานโอ้โหโดนอีกโดนอีก แล้วดาบธาตุด้วย นี่ เอาเว้ยเอาเว้ย เอาครับนี่ โอ้โหแล้วมันฟันสวนได้ตลอดเลยเว้ยมันแบบ ฟันได้ตลอดเวลาด้วยพลังของโยไคเนี่ย หลบได้อีกโอ้ย น้ำหมดน้ำหมดคุณผู้ชมน้ำหมดน้ำหมดชิบหายโอ้โหแต่ว่าผมได้พลังของการที่สปิริตมาช่วยนี่ครับ พลังมันเกรดเต็มพอดีนี่ฮะ เราก็ไปกันต่อนี่ฮะ ขึ้นมาครับขึ้นมา ขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาอีก เอ๊ะแล้วปืนใหญ่ตรงนี้กดได้เหรอลองกดดูนะครับลองยิงดูนี่ โดน แล้วไงอะ ยิงได้ทีเดียวครับยิงได้ทีเดียวแล้วหายเลย เอาแล้วมันเห็นผมด้วยชิบหายแล้วกูไปยิงให้มันเห็นทำไมวะเนี่ยหลบก่อนฮะ หลบก่อนหลบก่อนครับ โอ้ยเอาโอ้โหแล้วอีปลิงมึงมาฉากนี้มึงก็อยู่มึงอยู่ไปทั่วเลยเนี่ย ปลิงมึงควรจะอยู่ในทะเลนะ แม่ เดี๋ยวนะผมต้องรอหลบเอ้าแล้วมีตัวยุ่งอ่ะตัวยุ่งมาครับมา เดี๋ยวหลบก่อนนะหลบได้แล้วก็เล็งเอ้าไม่โดน หลบ โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็เทนไคบอกว่าสัตว์ประหลาดมันหันไปทางอื่นแล้วนะครับ เอาละเราก็เดินหน้ากันต่อได้อย่างสบายใจครับ จัดการอีปลิงก่อนอีปลิง โอ๊ยแต่ที่แคบผมก็หลบยาก โอ้ย อึดอัดว่ะ อึดอัดอึดอัดนี่นะเอ้าโดนอีกนี่เอ้าโอ้โห ลงไปซะ มันห่อแล้วเราต้องรีบฟันนะครับ แหมเอาละไปกันต่อ อีกฝั่งหนึ่งมีศพเอ้ยศพเอ้าไอ้ปลิงเลียนแบบนึกว่าศพมีไอเทมโอ้โห โอ้ยแล้วผมสตันด้วยตอนนี้ ไม่เป็นไรครับตอนนี้มันติดธาตุไฟก็ยังดีมา เรียบร้อย ก็ยังชั่วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มี1ศพนะครับมีข้อความบอกว่าเกิดอะไรขึ้นฉันขยับตัวไม่ได้เลยมีบางสิ่งอยู่ข้างในฉัน น่าจะเป็นพลังความมืดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นก็คือพี่เบิ้มครับพี่เบิ้มมาทำอะไรตรงนี้อุ้ยโดน ว่าจะไปแซวโอ้แล้วง้างมาแบบนั้นต้องถอยฮะนี่นะถอย สวนเข้าไป ร่วงลงไปแล้วก็เสียบซ้ำเสียบซ้ำอีกหนึ่งทีถอย สับ สับ ถอย โอ้โหตายด้วยไฟนะฮะไฟสุมซวงร่วงลงไปเลยนะฮะ มีคล้องจองเล็กน้อย โอ้โหดูครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเหมือนกับฉากในนรกเลยนะฮะตอนนี้ แม่เอาแล้วก็เจอโคดามะพอดีโชคดีมาก โคดามะกลับบ้านไปลูก ตอนนี้เดี๋ยวผมหลบก่อนนะฮะ ได้เวลาแล้วครับ มาใกล้ๆหน่อย นี่เข้าตาเข้าตากรรมการ แล้วก็เข้าไปเสียบ เอาเว้ยเข้ามาเข้ามา นี่นี่ ของขึ้นของขึ้นของขึ้นเหรอของขึ้นเหรอนี่นี่นะนี่นะโอ้โหไม่เคยเจอคอมโบแบบนี้ดิ โอ้โหตอนนี้เป็นการฆ่า ยักษ์ตาเดียวได้เร็วมากๆนะครับ แล้วก็ผมเห็นผลึกนะครับ มีข้อความขึ้นมาด้วยนะครับบอกว่าการที่จะเข้าไปโดยที่ไม่ถูกจับได้นะครับมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยเพราะฉะนั้นจะต้องหาโอกาสก็หมายถึงการเข้าไปถึงตัวปีศาจตนนั้นนั่นเองตัวใหญ่ตัวนั้นนั่นเองนะฮะ โอ้ย ไม่เป็นไรเราก็จัดการไอ้นี่ก่อนเข้าหัวไหมล่ะ เข้าหัวไหมล่ะ เอาครับ เอาเว้ยเอาเว้ย อีก2ดาบยังไม่ตายอีก สุดท้าย แล้วก็ผมสงสัยผลึกอันนี้มากครับคุณผู้ชมน่าจะต้องทำลายมันนะฮะ เดี๋ยวลองโจมตีดูเอ้าฟันไม่เข้าโอ๊ยแล้วโดนยิงด้วยโอ้โหมึงรออยู่แล้วเหรอโอ๊ย เดี๋ยวกินน้ำก่อนฮะ กินน้ำก่อนมาไอ้นี่เอ้ยนะ <laughs> จะเล่นกับพี่ แล้วก็ลองโจมตีดูเอ้าก็โจมตีไม่เข้า ไว้ทำอะไรเอ่ยอ่ะไม่เป็นไรครับเราไปกันต่อฮะ ค่อยว่ากัน แล้วก็ตรงนี้บอกว่าฉันได้แต่หวังว่านายท่านนาโอมาสะจะปลอดภัยเพราะว่ามีทหารที่เสียชีวิตไล่ตามเขาไป นาโอมาสะก็คือ ซามูไรที่ใส่ชุดสีแดงเหมือนกับเรานั่นเองนะครับ ที่ได้อาสามาช่วยในการรบครั้งนี้ด้วยนะฮะ โอเค ตอนนี้เอ้ยโอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้ไอ้นี่เป็นพี่ค้อนนะพี่ค้อน พี่ค้อนมา พี่ค้อน ไม่กล้าเข้าเว้ยกลัวว่ะกลัวโดนทุบโอ้ยแล้วก็เข้าผิดจริงๆด้วยตอนสุดท้ายโอ้ยชิบหายชิบหายโอ้ยแต่ว่า ช่วยไว้อีกแล้วครับฟีนิกซ์ช่วยไว้หลายรอบมากเอาไว้เอาคืนเอาคืนไอ้นี่ตายซะ โอ้โหรอดตายมาอีกรอบด้วย Guardian Spirit ครับ โอ้โชคดีมากไม่งั้นวิ่งใหม่โคตรไกลคุณผู้ชม โอเค เรายังใช้ต่อได้อีกนิดนึงฮะ มา เอาเว้ย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมารับหอกรับหอกแบบนี้ นี่เป็น combo อันใหม่ของผมเนี่ย โอ้โหอันนี้โอ้โหกูว่าแล้วมันต้องมี mini boss แบบนี้ครับฉากนี้ โอ้โหแล้วก็เป็นพี่เบิ้มฮะ พี่ซุปเปอร์เบิ้มฮะตัวนี้ บอสในฉาก ที่2ของเราครับคุณผู้ชมโอ้ยชิบหาย เดี๋ยวใจเย็นพี่น้อง พี่น้องใจเย็นก่อนพี่น้องฟังผมก่อน มาพี่น้องฮะหลบได้ เอ้ย จะยิงซะหน่อย เอาไว้หาจังหวะเราก็ได้ครับนี่ติดไฟซะหน่อย ติดไฟนะครับติดไฟแบบนี้ได้เปรียบ เลือดมันจะลดเรื่อยๆคุณผู้ชมทีละ40ก็ยังดี เอาเลยครับเอาเลยครับ ค่อยๆนวดไปนวดไปเรื่อยๆฮะ มาโดดมาแบบนี้ก็ได้จังหวะสิครับ อุ๊ยหลบได้พอดี โดดมาอีกก็โดนอีกโดนอีกอุ๊ยหลบได้เฉียดฉิว เฉียดฉิวแล้วก็เอาคืนให้หนัก มา อีกนิดเดียวครับผมว่าน่าจะชุดนี้ชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย <laughs> เป็นการต่อสู้ที่ดีแต่ว่ามันรู้สึกแปลกร่างกายของฉันเหมือนจะเบาขึ้น ก็ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระเนี่ยฮะ แล้วก็พี่ตาเดียวมาอีกแล้วครับแต่ว่าผมเห็นการเคลื่อนไหวด้านล่างครับเดี๋ยวผมล่อมาใกล้ๆดีกว่า มาครับพี่ตาเดียวมาใกล้ๆฮะนี่โดนหลังซะงั้น ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ล่อมันมาได้ โยนหินมา ไอ้นี่ชอบโยนหินเว้ยนี่นะไม่เข้าตาไม่เข้าตาต้องถอยก่อน เอาละโดดแล้วโดดก็เสร็จแล้วครับเสร็จนะฮะ นี่เอาเว้ยเข้าตาแล้วทีนี้ ติดไฟแล้วด้วยโอ้โหรอบนี้มึงตายแน่มึงจะตายด้วยไฟเผาหรือเปล่าวะ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปกันต่อนะเมื่อกี้ผมเห็นอาณาเขตโยไคที่กำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับอัศวินที่เสียชีวิตลงที่นี่มาดูกันครับว่าเป็นอาวุธอะไรโอ้ยเป็นหอกเหรอ เป็นหอกเรารู้จังหวะดีครับคุณผู้ชม มานี่ <laughs> เรารู้จังหวะดีเราโกงไว้ก่อน เอาเว้ย อีกทีนี่ติดไฟครับติดไฟแบบนี้ เอาโดนพุ่งใส่ด้วย จังหวะเรามาจังหวะเราได้โอ๊ยเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมคือฟันแล้วมันจะไม่ชะงักอ่ะมันสามารถฟันเราสวนได้เลยครับ แต่ว่ารอบนี้ผมชนะครับคุณผู้ชม <laughs> เรียบร้อยเว้ย แหมโล่งอกไปทีครับไปกันต่อเลย ผมเจอผลึกอีกแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นอาวุธอ๋อเป็นแส้ไม่ใช่แส้ดิเป็นโซ่ โอเค มาโซ่เราก็สู้ครับ เพราะตอนนี้เป็นอาวุธที่ผมถนัดไปที่สุดแล้วนะครับตอนนี้สเปียร์ รอจังหวะนะฮะ โอ้โหหลบหลบโอ้โหหลบได้หมดเลยแล้วก็ผมโดนสวน เอาละสวยแล้วตอนนี้น้ำก็หมด แต่ว่า Guardian Spirit ผมยังเกรดเต็มอยู่ฮะ ไม่เป็นไรพอจะพลาดได้ เรา โดน Guardian Spirit ช่วยแล้วคุณผู้ชมเอาละ ตายตายนะ โอ้โหหวุดหวิดมาก ถ้าไม่มี Guardian Spirit ผมตายแล้วคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ผมต้องหาที่ save ครับเพราะว่าผมวิ่งมาไกลมากโอ้โหแล้วมีมาอีกวะ ไม่ไหวครับไม่ไหวเดี๋ยวนะ เอานี่ไงเห็นแล้วคุณผู้ชมครับจุด save ขอบคุณมาก โอ้โห มาถึงจนได้อย่างปลอดภัย ด้วย Guardian Spirit ครับ ตอนนี้เราต้องหาทางไปนะฮะ อ๋อทางนี้เอง มาครับมา มาครับผมมาครับผม เสียบครับผมเรียบร้อย แล้วก็ขวามือจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งผมเพิ่งมาตายไปเมื่อกี้ฮะ มาสู้กันหน่อยรอบนี้ตั้งใจครับอุ๊ย ตั้งใจแต่โดนอยู่ดี ถอยก่อนฮะตอนนี้คิดหมด โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว มาครับรอให้มันโจมตีอุ๊ย โจมตีพร้อมกันอีก นี่นะนี่นะเอาละรอบนี้ชนะจนได้ครับ แล้วก็เจอผลึกสีแดงอีกแล้วครับคุณผู้ชมผมยังงงว่ามันเอาไปทำอะไรวะผมโจมตีไม่ได้อ๋อแล้วนี่ไง มีปุ่ม O ขึ้นมานะครับผมต้องไปกด O ใกล้ๆ โอ้แล้วที่เหลือที่วิ่งผ่านมาอย่างเยอะเลยคุณผู้ชม3อัน รวมอันนี้เป็น3อัน แล้วก็อ๋อนี่ไงมันเป็นไอเทมที่เทนไคให้มาเพื่อทำลายผลึกนะครับ แล้วงานเข้าเลยทีนี้กูต้องวิ่งไปทำลาย3อัน แล้วก็โอ้โหวิ่งยาวคุณผู้ชมครับวิ่งกลับฮะ ทางไหนวะเนี่ย โอ้ยหัวร้อนเลยทีนี้ อุตส่าห์มาเจออันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เพิ่งใช้เป็นอันสุดท้ายเวียนมาก เอาละอ่ะถึงแล้วถึงแล้วไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้ มันเห็นผมฮะต้องหลบก่อนแล้วไอ้นี่ก็ยุ่งจังเลยเนี่ยยุ่งจังเลย เอาเลยครับได้จังหวะเสียบครับ โอ้โห เอาเลยครับ ก็เหลืออีกอันเดียวแล้วฮะ อีกอันเดียว เดี๋ยวนะผมต้องวิ่งกลับไปมั้ง อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ รู้แล้วครับ เทียนไขบอกว่าให้วิ่งหนีนะครับ เพราะว่ามันเห็นเราแล้วฮะ ก็กูวิ่งอยู่นี่ไง วิ่งอยู่นี่ไง โอ้ยมันก็เยอะจังเลยครับ ไปทางไหนล่ะ นี่ไงทางนี้ ทางนี้ ผมนึกออกแล้ว แล้วก็ เจอแล้วครับ แล้วก็ผม เอ้ย เอ้า ตรงนี้ตัน เดี๋ยวผมต้องเข้าไปในบ้านปะวะ ในบ้านก็ไม่ใช่ อ๋อ ถูกแล้วครับ ต้องวิ่งตรงอย่างเดียว วิ่งตรงอย่างเดียวครับ โอ้ย เจอพี่ตาเดียวครับ มึงอย่าเห็นกูนะ เอาละ เอาละครับ ถึงแล้ว อันสุดท้าย โอ้ย แล้วมัน เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะเว้ย อย่าพึ่ง โอ้โห เรียบร้อยครับคุณผู้ชม แล้วก็ โอ้ย มึงใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน พี่น้อง เอาเลยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะต้องหาทางลงไปนะฮะ โอเค มากันอีกรอบนะครับ การต่อสู้ของกาชาโดคุโระนะฮะ ก่อนอื่นต้องจัดการไอ้ตัวยุ่งพวกนี้ก่อนครับ นี่แน่ นี่แน่ เอาละครับ เรียบร้อย แล้วก็หน้าที่ต่อไปของเราก็คือโจมตีที่ขาของมันเนี่ย เพื่อให้มันล้มลงครับ มาครับ นี่ ตอนนี้ก็รัวไปก่อนนะครับ แต่ต้องคอยระวังมันเหยียบด้วยฮะ เอาละเว้ย ได้แล้วครับ รอบนี้เร็ว แล้วก็หน้าที่ของเราหลังจากนี้ก็คือวิ่งขึ้นไปครับ วิ่งขึ้นไปโจมตีหัวมันครับ นั่นไงตำแหน่ง Guardian Spirit ของผมฮะ มากลับมาลูก ล้มลงมาครับ ล้มลงมา นี่ เอาเว้ย โจมตีครับ โจมตี นี่ แล้วก็ใช้ Guardian Spirit ครับ เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้มอะ ไหนๆจะล้มสักที นี่ เอาเว้ย เอาเว้ย นี่แหละ โจมตีไหมครับ โจมตีไหมครับ ตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่ ยังมีโอกาส แล้วมันลุกแล้ววะ <laughs> มันลุกแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเอาเท่าที่ได้ครับ เอาเท่าที่ได้ โอ้โห เกือบตาย นี่นะ เอาเว้ย โอ้โห เกือบครึ่งนึง ยังได้อยู่ ก็เป้าหมายต่อไปก็คืออีกข้างนึงครับ มา ข้างขวามา นี่ มาครับ มาครับ แต่ต้องคอยระวังด้วยฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระทืบฮะ นี่ไง ยกไปแล้ว โอ้โห ถอยออกมาทัน เอาเว้ย อีกนิดเดียว เฮ้ย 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 ถอย มา โอเคไหม เอาไม่โดน เอาไม่โดนอีก เอาละครับ ตอนนี้วิ่งครับ วิ่ง วิ่งขึ้นไป ไปหาหัวมัน หัวมันอยู่ไหนวะ แต่รอบนี้สงสัยไม่ได้ใช้ Guardian Spirit ครับ เพราะว่าเกจไม่เต็ม ไม่เป็นไรฮะ เราฟันเท่าที่ได้ มา เอาเว้ย ต้องโจมตีให้ได้เยอะที่สุดนะครับตอนนี้ โอ้โห แล้วก็คิผมหมดนะครับ <laughs> รอชาร์จแป๊บนึง เกินครึ่งแล้วฮะ แล้วก็ Guardian ผมใกล้เต็มแล้วคุณผู้ชมครับ โอ๊ย แล้วมันมีตัวยิงเสือกอยู่ โอ๊ย เวร ไอ้นี่ โอ๊ย มึงนี่ คนกำลังโจมตีมันเพลินฮะ แล้วรอบนี้ครับผมต้องหาจังหวะโจมตีแขนมันแน่เลยครับ เพราะว่าขาเนี่ยมันโจมตีไปแล้วนะฮะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวผมต้องหา ตำแหน่งยุทธศาสตร์ก่อนนะครับ เพราะว่า รอบนี้เป็นรอบแรกที่ผมเล่นไกลขนาดนี้นะฮะ ที่ผ่านๆมานี่จะจบแค่ขานะครับ เดี๋ยวนะต้องให้มันโจมตีตรงไหนวะเนี่ย นี่นะ มือโผล่มาก็โดนสิครับ ต้องล่อมัน เอ้ย โอ้โห โอ้โห เกือบตายนะน่ะ เดี๋ยวนะผมต้องล่อมันตรงไหนวะ โอ้มันยิงเวทอีก ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ตำแหน่งที่มันใช้หัวนะครับ ใช้หัวลงมาโขกตรงนี้ฮะ แล้วมือมึงจะทุบยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยมึงก็พ่นอย่างเดียวเลย โอ้โห แล้วมีพ่นควันด้วย เอาไงดีวะเนี่ย อุ๊ย ผมว่าไม่ใช่ตรงนี้แล้วแหละ ต้องตรงไหนสักที่วะ เดี๋ยวตรงนี้ปะวะ ลองล่อแถวๆนี้ดูแล้วกันนะฮะ เฮ้ย ง้างว่ะ ง้างมาว่ะ อุ้ย โอ้โห นี่ไง แล้ว ได้จังหวะ แต่ว่าติด จะติดบั๊กอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้ย เวร เสียเวลาจริงๆเลย โอ้โห มันอุตส่าห์ทุบมา แต่ว่าเราเริ่มเก็ตแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการล่อมัน แถวๆนี้ โอ้ย มึงหางมา ต้องขึ้นไปด้านบนแล้วผมวิ่งแล้วมาติดเงี้ยงตรงนี้ตลอดเลยเว้ย โอ้ย มันจะติดอะไรนักหนาเนี่ย เอาเว้ย มาทุบมาหน่อยแล้ว ทุบมา ทุบมา โอ้ ไม่ไหว มาครับ จังหวะนี้ขอมือมา ขอมือหน่อย โอ้ย มือไม่ใช่มาตรงนี้ดิ ไปตรงนู้นดิ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ผมไปอีกฝั่งดีกว่า ไม่ได้ผล โอ้ย โอ้ย กูระเบื่อสู้กับบอสที่มันเข้าใจยากแบบนี้เหลือเกิน เบื่อ เบื่อ โอ้ย โอ้ย สู้บอสปกติมันเข้าใจง่ายกว่านี้นะ โอ้ยมาช่วยเอามือลงมาสักทีมาเร็ว โอ้ยเสียเวลาเร็วเร็วเร็ว มาทุบมานั่นแหละทุบมา ได้แล้วครับได้นี่นะ เอาเว้ยมา เอาหัวมาคราวนี้ เอาหัวมาลงมาแล้ว เอาละครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ เทนไคกับฮันโซนะครับร่วมมือนะครับ เทนไคจะใช้ใช้เวทล็อกตัวแล้วก็ฮันโซก็ปาระเบิดใส่ครับแล้วตอนนี้เป็นหน้าที่ของวิลเลียมนะ วิลเลียมจงมาเอ้ย มา เอาเว้ย นี่ ไม่จบแน่เลยคุณผู้ชมเอาวะลองรัวไปก่อนใกล้แล้วใกล้แล้วคุณผู้ชม โอ้ย แล้วร่วงลงมาข้างล่างอีกโอ้ย อีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นครับ มาเรามารอที่เดิมเนี่ยดูตรงนี้จะมีแววสุดแล้ว มาทางนี้ ไอ้นี่ก็ยุ่งจังเลย มา ทุบมานั่นเลยครับให้มันว่าง่ายแบบนั้นเลยครับ นี่เอ้ยโอ้ย โอ้ย ขี้หมดอีก โอ้ยไม่ได้รอบนี้ต้องรอรอบสองคุณผู้ชมครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุบมาเร็ว อุ้ย เฉียวหัว โอ้ย ทุบมาแล้วไม่บอกด้วยว่าทุบมือไหนเอาแล้วตอนนี้ยังไงก็ได้นะครับ ไม่โดนอีก โอ้ย รำคาญเหลือเกินเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยเอามือลงมาเร็ว โอ้ยแล้วมึงจะยิงเวทอะไรเยอะแยะเนี่ย เร็ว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 ลิงมาเอามือมา เอาแล้วมีไอตัวมันเสือกแล้วครับนี่นะนี่นะ โอ้โหแล้วน้ำผมหมดแล้วเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยตานี้เนี่ย เอาละเว้ย เอาละเว้ยทุบมาครับทุบมาลบ เอาเลยครับ นี่นะดาบสุดท้ายเรียบร้อยครับคราวนี้เราก็ไปที่หัวมันนะฮะ รอโจมตีที่หัวมันมา แล้วก็ Guardian Spirit ผมพร้อมแล้วด้วยครับรอให้จัดการทีเดียวเลยฮะ มาร่วงลงมาครับ เอาเว้ยเอาเว้ยคราวนี้มึงตายแน่ มา เอาเลยครับ Guardian Spirit แล้วก็ขอท่านี้เอ้ย โอ้โหกว่าจะชนะ เรียบร้อยเนี่ยครับ
哀れな。
ช่างเป็นภาพที่น่าสลด เอาละครับก็แสงอาทิตย์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถึงแม้จะมีม่านหมอกแต่ก็ยังรู้สึกดีกว่าเมื่อกี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราคุยกับเทนไคดูครับ
按針殿、
ทำได้ดีมากท่านอันจิน
よくぞ。
ฉันไม่เคยเห็นสารมืดแบบนั้นมาก่อน
それにしてもかような邪法は見たことがありません。
มิซึนาริคงถลำลึกลงไปมากจริงๆ
三成殿、そなた。
果たしたな、ウィリアム。
วิลเลียมท่านทำสำเร็จ
犠牲となった者たちも報われよう。
วิญญาณนานับพันจะได้ไปสู่สุคติ เอาละครับก็น่าจะจบลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะออกจากแบบนี้กันครับคุณผู้ชม แหมเรียกได้ว่าสู้กันเหนื่อยเลยทีเดียวฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตอนจบนะฮะจะมีข้อความอะไรขึ้นมาให้เรา ได้เข้าใจเนื้อเรื่องเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะฮะ ก็รอโหลดสักครู่ครับ ก็เป็นอาจารย์เทนไคนะครับที่มาบอกกับเราว่ามันจบแล้วฉันทำได้แค่ภาวนาให้วิญญาณที่ตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้ได้พักผ่อนอีกครั้งและการเสียสละของพวกเขาคือการปูทางไปสู่สุคติ เอาละครับเรื่องราวของ Nioh ใน episode ที่ 17 ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ